Corolla Cross Yaris Cross แล้วก็ XForce ความนุ่มนวลในการโดยสารรุ่นไหนมากน้อยต่างกันครับ
ช่วงล่าง Yaris Cross กับ XForce มันใกล้เคียงกันมาก
เออ
อืม
แล้วแต่คนชอบแล้วทีนี้ อันนี้จะไม่ตัดสินละ มันแล้วแต่คนชอบละ แต่ Corolla Cross มันก็จะถามว่า firm ขึ้นไหม มันก็มันก็ firm ขึ้นอีกนิดนึง
อื
ครับผม
แต่ถามว่าเวลาเข้าโค้งมันก็เอียงกระเท่เร่พอกันทั้งสามคันนั่นแหละ
ม
แต่ถามว่าเอียงแล้วเราน่ากลัวไหม ไม่น่ากลัว มันเป็น ที เอ็น จี เอ เอฟ ใส่เข้าไปเลยยัดเข้าไปเลย
มันก็เอาอยู่
มันก็เอาอยู่แต่จะเสียวๆหน่อยมันจะไม่เหมือน ซี เอส อาร์
อ่า
อ่าฮะประมาณนี้แล้วก็บอกได้เลยนะครับว่า สามคันนี้คือถ้าชอบคันไหนก็เลือกคันนั้น
ครับ
แต่ถ้าข้อด้อยของ Yaris Cross จะมีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นคือ feeling พวงมาลัยมัน
อืม
robotic ไปหน่อยมันไม่โอเคเลย
ครับผม
นะ
แต่นอกนั้น Yaris Cross ไม่ได้แย่อ้ออีกอย่างนึงคือ feel การประกอบ แล้วก็ความทนทานของวัสดุในระยะยาว Yaris Cross ก็ยังเป็น question mark สำหรับเราอยู่
ครับผม
แต่ถ้ารู้สึกส่วนตัวนะ
เออ
ครับ
ณวันนี้ถ้าจะซื้อ เอส ยู วี Toyota กูไป Corolla Cross
อ่
อืม
กูจบ
า นะ
แต่ถ้ากูจะไป Mitsu ก็แน่นอน XForce จบอยู่แล้ว